คนมหาศาล แล้วเราก็ต้องมี ใช่แล้วฉันมาเที่ยวไง แล้วเราอยู่ที่ศรีอยุธยาไลออนปาร์คครับผม ค่าตั๋วเด็ก 50 ผู้ใหญ่ 150 ครับผม มากับน้องชายและหลานอ่ะ ใครที่ชอบสัตว์ มาดูกันได้เลยนะ นี่มาดูนี่ เอาตัวอะไรก่อนดี อ๋อยีราฟอ่านออกด้วย ไปยีราฟ ยีราฟยีราฟ
ป้อนมันตีป้อนมัน
ให้ทีละชิ้นดิ มันเอาไปหมดแล้วโอ้โห
เดี๋ยว ยื่นให้ยื่นให้
เออ มีนู่นด้วย มาลาย ห้ามปืนเอ้ยปีน นี่เมียแคท ทีโบน
น่ารักไหม แต่ว่า แล้วเหมือนไอ้ปุ่มนอนยืดแขน
อุ้ย มันก็นั่งหน้ามันยืน
น่ากลัวหน้ามันเป็นยิ้มยิ้มอ่ะ
หนูไม่เห็นเขาก็ยืน
อืม
เลยอ่ะ
อะไรอ่ะ อ๋อหมู โอ้ยลูกเอ้ย
หนูก็กินนมใช่ไหมอุ้ย
<laughs>
ไม่มีหรอก
โอ้ปลาช่อน เหยื่อ
วันนี้
เฮ้ยบากิบาร่า
ไปดูอันนี้
ได้ นี่ โอ้โคตรใกล้เลย
50 บาท หรือจะนั่งช้างชมวิวเพียง 300 บาท
โอ้ยบ้า ลิงลิง
ตา ตาอะไรอ่ะ
ลิง
ลิงลิงลิง เฮ้ยตัวอะไรวะล่ะ เฮ้ยทำอะไรกันอะ
นอนเหมือนแม่แพะ
กระจงหนู กระจงหนู มีลิงก็ลิงกระรอกลิงหรือกระรอกกระต่าย จระเข้ โอ้ยตรงนี้น่ากลัวจัด โอเค โอ้โห โคตรใหญ่ และนี่คือการตกจระเข้ เฮ้ยโอ้โห หิวหิวตัวนี้หิว เจ้าอ้วน โอ้ยหลับเหรอมั้งน่ะ ไม่กิน โอ้ เขาสวยมาก อ้าว
แจ้งก่อนคุณแม่ตอนนี้น้องกิน
อาหารไม่ต้องเทกองนะคะ
ครับ พอใจครับ
เอาไปให้สัตว์ตัวอันนี้50ค่ะตัวจิ๋วนี้ยังไม่คิดค่ะ
มานี่มานี่ น้องกินไม่ทันแล้วคนเยอะ น้อง กับข้าวเยอะมาก
ว้าย อ้าว
แช่น้ำ น้องร้อน
มาเนี่ย
ตรงพื้นเพียบเลย อุ้ยฉันกินไม่ไหวแล้วฉันอิ่มมากเลยอ่ะ อิ่มมากเลย เออ ว่าไงร้อนเหรอมันร้อนแน่เลย มันกินไม่ทันแล้ว ไอ้มนุษย์มันแกล้งฉันเห็นฉันเป็นตัวอะไรเนี่ย
ถ้าเป็นมัน
งามโอ้ เนี่ย แคมเบลโมนา ถึงไหมถึงไหม โอ้ยโอ้ย
ฮะ กัดเหรอ
ไม่มันดึงไวขึ้น นี้กันบ้าง ตัวมันเลื่อย ปลูม แช่น้ำแบบชิวๆฟินๆ เฮ้ยฉันร้อนอ่ะ
แช่น้ำ
แช่น้ำหน่อยนะ เมืองไทยมันร้อนอ่ะฉันไม่ใช่หมาเมืองไทยอะแต่ เสือดำกับเสือดาว บุญโทน สวยมาก
มาเร็วปักมือเร็ว เอามือเรียกเร็ว
มันน้อยเหรอ แต่มันนอน บ้างมันนอน อันโช
จองเลย
ตัวใหญ่
โอเค
ตอนนี้ แม่
นี่นกกลางคืนไม่ใช่เหรอ
หลับ
ไก่หลุดไก่หลุด เฮ้ยเอากลับบ้าน
เก็บเข้าไปไหม ไปจับเข้าไปในกรงแล้ว
เออกลับเข้าไปในกรง
จับน้องเข้าไปในกรง
เดี๋ยวมันจิกเอา <laughs> อยากเห็นตัวนี้ที่สุดแล้ว badger เป็นตัวที่แบบสู้กับสิงโตอ่ะไม่เคยกลัวใคร
จริงเหรอเรื่องจริงเหรอ
เออใช่ โหถ่ายง่ายมากเลยนะ
เปลือกมันเหมือนแข็งแข็ง
ตัวนิ่มไง
อ๋อเหรอ
ตัวนิ่มเปลือกเลยแข็งไง เป็ดคอดัก เออ น่ารักดี ฟิน
นี่น้
เออ อันนี้คือจุด ไดโนเสาร์ บ้านแมว
ไดโนเสาร์
ฟัน
ว้า นี่ไทรเซราทอป บ้านแมวคนเยอะ และนี่คือ นกอะไรวะ ฟลามิงโก้ มีโซนลิงด้วย อ๋อปะครับ โอ้ โอ้อาณาจักร จอก นี่นก
เอาไว้ที่มือนี่ กินไหม ไอ้หัวเป็นไรวะ
ไหวเปล่าเราอะ เอาปะ
ไป
แต่ต้องเอามาไว้บน
คุกกี้คุกกี้ ป๊อกป๊อก
จบแล้ว ก็มาโซนสุดท้าย ล่อด้วยของเล่นก่อนกลับ
น้องมาที่ก่อนนะผมมาก่อน
โอ้โหโคตรใหญ่ อะไรนะ ไก่ใหญ่มาก
สาธุ